สวัสดีวันจันทร์ครับทุกคนครับ แล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft นะครับ แล้ววันนี้ผมอยู่กันใน Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วันนะครับ อยู่ในวันที่ ห้า กันแล้วนะครับ วันจันทร์ นะครับ จาก อี พี ที่แล้วเนี่ยผมได้ทำเครื่อง อ่าเตาเผาอัตโนมัติ แล้วก็ได้แหวนมาเนี่ย ซึ่งค่อนข้างดีมากๆเลยแหละครับ และก็วันนี้ครับผมจะ ทำเครื่องเก็บของ ไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าคลังเก็บของนะครับ แบบว่าเยอะๆเลยนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยให้เราประหยัดเวลาได้ จำนวนมากนะครับ จากที่เราจะต้องมานั่งเรียงของทีละอย่างทีละโซนเนี่ยครับ เราสามารถที่จะใส่ไปในเครื่องเครื่องเดียวครับ แล้วมันก็เรียงให้เราอัตโนมัติได้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับโคตรง่ายครับ ผมบอกเลย เอาเลยครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลย ครับก่อนอื่นนะครับ ผมได้ไปเก็บแอปเปิลมาเนาะแล้วก็จะมาแลกกับกอบบินนะครับ กอบบินตัวนี้นะครับ มันคือ goblin trader นะ โดยมันจะเหมือนกับ เอ็น พี ซี ย่อมๆเนี่ยแหละครับ แล้วก็เราสามารถแลกของได้นะครับ แลกของเป็น Emerald ได้ หรือว่า จะแลกของจะเอา Emerald มาแลกอื่นๆได้ เช่นกันนะครับ ได้หมดเลย นะ ก็ค่อนข้างดีนะ เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็น่าจะหายไปนะ นะครับ โอเค ผมจะขยายพื้นที่นะครับ ให้มันกว้างๆนิดนึงนะครับ เพราะว่า คลังเก็บของเราเนี่ยค่อนข้าง ผมคิดว่าน่าจะใหญ่พอสมควรเลยนะ น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ แล้วผมก็จะทำเสาประมาณนี้ครับ ให้มันเป็นรูปร่างรูปทรงนิดนึงนะ เราจะได้วางของง่ายๆนะครับ เอาละน่าจะค่อนข้างกว้างพอสมควร ไม่กว้างดิ น่าจะลึกพอสมควรนะครับสำหรับการเก็บของ ผมคิดว่าผมน่าจะแวะไป Nether สักแป๊บหนึ่งนะครับ แต่ว่า ไม่ได้ไปนานนะ ไปแค่แป๊บเดียวนะครับ ไปเพื่อเอา อ่า Nether quartz นะครับ เพื่อมาทำอุปกรณ์ นะ ไม่ได้ไปนานเลยนะครับ แป๊บเดียวเอง วันนี้นะครับ มันไม่ใช่วันของ Nether เนาะ เพราะฉะนั้นครับ เราอย่าเพิ่ง ไปลงนรกอะไรพวกนี้มากเนาะ อย่าเพิ่งไป ไปผจญภัยในนรกมากนะครับ เราแค่มาขุด Nether quartz นะครับ เพื่อไปทำอุปกรณ์ของเรานะครับ โอเค เรารีบขุดแล้วก็รีบไปกันดีกว่าครับ เดี๋ยวจะมีวันที่เราจะมาสำรวจนรกนะครับ อือฮึ เมื่อผมกลับมานะครับ เดี๋ยวผมก็จะวางไม้อย่างนี้เลยนะครับ นะ ผมว่าค่อนข้างดูดีแล้วแหละ นะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะมา craft เป็นสิ่งที่มันต้องใช้เนาะก็จะมีอ่า inventory connector นะครับ อันนี้จำเป็นนะครับ มันเหมือนกับเครื่องที่เราจะเอาไว้เชื่อมต่อทุกกล่องเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็สามารถเปิดได้ผ่านอุปกรณ์ชนิดหนึ่งนะครับ มันก็จะเชื่อมทุกกล่องเข้าด้วยกันเลย มันเหมือนกับว่าเราเปิดกล่องเดียวนะครับ แต่ว่าจะเปิดได้ทุกอย่างที่เชื่อมกันนะครับ ประมาณนั้นเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ craft เป็น inventory connector นะครับ แล้วก็จะใช้เป็น storage terminal นะครับ เพื่อมาทำเป็น crafting terminal นะครับ crafting terminal เนี่ยจะจะมีประโยชน์กว่า inventory terminal นะครับ เอ้ย storage terminal เริ่มงงครับชื่อมัน terminal terminal นะครับ เพราะว่าไอ้ crafting terminal ครับ มันสามารถที่จะ craft แล้วก็หยิบของได้ในเครื่องเดียวกันเลยนะ เราไม่ต้องออกแล้วก็เข้าใหม่นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่มันมีประโยชน์มากๆเลยนะ มันจะช่วยประหยัดเวลาเราได้เยอะมากๆเลยครับ หลังจากที่ผมได้ storage terminal แล้วเนี่ย ผมจะ craft เป็น crafting terminal นะครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับ ใช้เพชรสี่อันนะครับ เปลืองชิบเป่งนะครับ แต่ว่ามันมีประโยชน์มากๆนะครับ เอาละต่อมานะครับผมจะ craft เป็นกล่องที่จำนวนเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าเราต้องการให้อ่าคลังเก็บของเราครับ เก็บของได้จำนวนเยอะนะครับ ประมาณ สามพัน กว่าชิ้นเลยก็เป็นได้นะ จากนั้นนะครับผมก็จะวาง inventory connector นะครับ วางอย่างนี้ไปนะครับ แล้วก็วาง เอ้ยผมว่าน่าจะต้องให้สูงกว่านี้นิดนึงครับ โอเค ทุบออกนะครับ ทำให้สูงกว่านี้อีกนิดนึงนะ วางอย่างนี้นะครับ แล้วก็อย่างนี้นะครับ แล้วก็อย่างนี้นะครับอ่ะแค่นี้นะครับ มันก็จะเป็นอ่าสิ่งที่เป็นศูนย์กลางนะ ที่เชื่อมระหว่างกล่องแต่ละกล่องนะครับ โอเค ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะวางกล่องเป็นรูปเก้าบล็อก แล้วก็ว่าเก้าบล็อกนะครับ แล้วก็เรียงไปข้างหลังเลยนะ แบบว่าเยอะๆเลยนะครับ โดยที่ผมจะยกกล่องที่เรามีอยู่เนี่ยครับ ไปวางได้นะ นี่ครับ อันนี้นะครับมันชื่อ mod ว่า Carry On นะครับ มันสามารถยกกล่องแล้วก็พวก crafting table หรือว่าพวกเตาเผาอย่างเงี้ยยกได้หมดเลยนะครับ อะไรที่มันเป็นเราสามารถใช้งานได้ครับ สามารถยกได้หมดครับ โดยเฉพาะสามารถยกม็อบได้ด้วยนะ ม็อบที่เป็นแบบว่า friendly mob อะครับ ส่วนอ่าม็อบที่มันจะต่อยเราอะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะยกได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็วางใกล้จะครบแล้วนะครับ ทั้งเก้า เก้าชั้น เอ้ยไม่ใช่เก้าชั้น เก้าบล็อก แล้วก็ตรงยาวมา อย่างนี้นะครับ ปักไฟ ปักไฟหน่อยครับ มันมืดนะครับ นี่นะครับ เราสามารถเก็บของได้ สามพัน กว่าชิ้นนะครับ โดยที่เราสามารถเปิดแล้วก็ craft ได้ผ่าน Crafting Terminal เท่านั้นเองนะครับ แค่นี้ครับ ผมบอกเลยว่าโคตรง่ายนะครับ แล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยนะ เดี๋ยวผมจะเอา อ่า แร่มาปิด เอาผนังมาปิดตรงนี้สักนิดนึงนะ อืม นี่ครับ ง่ายๆมาก โอเคครับ ผมจะปิดไปอย่างนี้เนาะ มันก็จะกัน monster เข้าได้นะครับ เอาละ ก็ค่อนข้างดูดีแล้วนะ ค่อนข้างเป็นรูปเป็นร่างนะครับ สำหรับบ้านของเรา มีอยู่แค่นี้แหละครับ บ้านของเราที่น่า น่าจะมีประโยชน์ คือบ้านของเราอะครับ ดูดิครับ มันจะเป็นแค่ถ้ำเองนะ ก็บ้านนะผมคิดว่าน่าจะสร้างสัก อี พี สัก อืม หลังๆเลยแหละ อาจจะสักยี่สิบกว่านะครับ สิบแปด ประมาณนั้นนะครับ นะ โอเคครับ สำหรับ อี พี นี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละนะครับ อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ว่าก็ได้ใช้ประโยชน์อย่างแน่นอนครับ สำหรับ อ่า storage ของเรานะครับ มีทั้ง crafting แล้วก็มีทั้ง อ่า ที่เก็บของที่โคตรเยอะนะครับ สามารถเก็บของได้ สามพัน กว่าชิ้นนะ นะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ พรุ่งนี้ อี พี ที่หก วันอังคารแล้วนะครับ ก็แล้วเจอกันพรุ่งนี้ตอน หกโมงเย็นนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย